สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันศุกร์นะครับ ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้นะก็มีภารกิจในการนำรถนะครับ หกล้อ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นตู้ห้องเย็นนะครับ ไปจดทะเบียนให้กับลูกค้าทางอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็วันนี้จะนำรถ เข้าไปจดทะเบียนที่ขนส่งจังหวัดจังหวัดขอนแก่น พอจดทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ นำรถไปส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ในตัวอำเภอชุมแพนะครับ สำหรับท่านที่สนใจรถบรรทุกนะครับ ใน ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ตัวถัง ทุกๆแบบเลยนะครับ ก็สามารถที่จะ โทรติดต่อทางเซลนัทได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว จะพาไปชมนะครับ รายละเอียดในการทำงานในการจดทะเบียนนะครับ ตลอดจน การนำรถ ไปส่งจนถึงมือลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปเลยครับผม
ครับ แล้วตอนนี้ก็มาถึงขนส่ง จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ แห่งที่สองนะครับ อยู่นอกเมืองนะครับ ก็สำหรับรถบรรทุกก็จะมา จดทะเบียนหรือว่าต่อภาษีประจำปี กันที่นี่นะครับ เพราะว่า ในเมืองจะเป็นพื้นที่คับแคบนะครับสำหรับรถบรรทุกขนาดใหญ่ก็ต้องมีพื้นที่กว้างขวางหน่อยนะครับ ถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ๆอย่างเช่น ขอนแก่น อย่างเช่นโคราชเนี่ยครับก็จะมีขนส่งสำนักงานขนส่งสองสองที่นะครับ คือในเมืองส่วนใหญ่ก็จะเป็นดำเนินการเรื่อง รถยนต์นั่งนะครับรถเล็กนะครับ แล้วก็สำนักงานขนส่งแห่งที่สอง ก็จะดำเนินการเรื่องรถใหญ่ แล้วก็สถานที่ก็มักจะออกมาอยู่ชานเมืองนะครับ เพราะว่ารถใหญ่สามารถเข้าออกได้สะดวกนะครับ แล้วก็ถนนที่เข้ามาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการติดเวลาในการวิ่งเข้าออกในเมืองนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะเข้าไปยื่นเรื่องเอกสาร แล้วก็ นำรถเข้าตรวจสภาพเพื่อทำการจดทะเบียนต่อไปนะครับ นะครับ ในระหว่างที่รอรถเข้าคิวตรวจสภาพ ก็ หาอะไรทานรองท้องก่อน นี่พอ
วันนี้เราตีมสีแดงนะคะทุกคน
สีแดงนะ <laughs> สีแดงแรงฤทธิ์
สวัสดีค่ะทุกคน
อร่อยไหมคะ
ก็ได้อยู่
กินอะไรคะ
อาหารสิ้นคิดค่ะกะเพราไข่ดาว เมนู
เนี่ยดำรงดำดำรงชีพนะ
คิดอะไรไม่ออกก็กะเพราไข่ดาว
อืม กินให้ได้ทุกอย่างง่ายๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับรถบรรทุกรอ ตรวจ สภาพนะครับ กำลังเข้าคิวกันอยู่ นะฮะ ก็มีทั้ง รถโดยสารมีทั้งรถเก่านะครับที่มา เสียภาษีประจำปีนะครับ ส่วนรถของเรานะครับ ก็มาจดทะเบียนรถใหม่นะครับเป็นป้ายแดงนะครับป้ายแดง วิ่งจากโชว์รูมที่โคราชมา สำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นนะครับตอนนี้ก็รอคิวเข้าตรวจสภาพอยู่นะครับ สำหรับรถก่อนที่จะเข้ามาตรวจสภาพเพื่อจดทะเบียน ทำป้ายทะเบียน ออกมาได้ก็จะต้องผ่านการทำประกอบการขนส่งก่อนนะครับหรือถ้าลูกค้ามีประกอบการขนส่งอยู่แล้วก็ เพิ่มรถเข้าประกอบการขนส่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำเอกสารการเพิ่มรถพร้อม เอกสาร ชุดจดทะเบียน นะครับ มายื่น ในการขอจดทะเบียนที่ สำนักงานขนส่งประจำจังหวัดนะครับ อันนี้เราก็รอครับรอคิวเข้าตรวจนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ก็ ก่อนจะหยุดเสาร์อาทิตย์ก็รถเยอะหน่อย ไม่เป็นไรครับ ก็เราบริการ ให้ลูกค้านะครับจะได้ จดทะเบียนเสร็จแล้วก็ติดแผ่นป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยก็วิ่งใช้งานได้ ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับ ก็พาเดินชมนะครับนี่ก็เขาก็จะ รอคิวเข้าไปตรวจในช่องโรงตรวจสภาพรถนี่นะครับอยู่ตรงนี้ ก็จะมีทั้ง รถยนต์ นั่ง มีทั้งรถบรรทุกรถโดยสารก็มี นะครับ วัดขนาด ของตู้นะครับความกว้างความยาว ระยะยื่นท้ายนะครับต้องถูกต้องตามกฎหมาย ในการที่จะตรวจ ที่จะจดทะเบียนรถได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องถูกต้องนะครับ คนขับของเราก็เป็นผู้ช่วยช่างในการตรวจรถด้วยนะครับ ช่วยจับดึงตลับเมตรด้วย อันนี้ก็วัดความยาวตั้งหัวถึงท้าย ตอนนี้ก็ตรวจสภาพรถเสร็จเรียบร้อยผ่านไปได้แล้วนะครับ กำลัง ถ่ายรูปนะครับแล้วก็เดี๋ยวรถกำลังจะออก จากช่องตรวจสภาพนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อย ในขั้นตอนการตรวจสภาพผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทางผมก็จะเดินเรื่องเอกสารต่อนะครับในการจดทะเบียนแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมค่าภาษีอะไรต่างๆให้ให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้นำรถ ส่งมอบให้กับลูกค้าในช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับทางเฮียนะครับที่ได้สนับสนุนแล้วก็ออกรถกับทางห้างส่วนจำกัดคิงยนต์นะครับเป็นผู้แทนจำหน่ายอีซูซุนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ออกรถคันนี้ไปก็ ให้ปลอดภัยในการเดินทางในทุกเส้นทางนะครับแล้วก็ขอให้ธุรกิจของเฮียยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ต้องการขยับขยายหรือเพิ่มรถยังไงก็อย่าลืมนึกถึงเซลนัทนะครับผมครับยินดีที่ได้บริการครับขอบพระคุณมากๆครับ ครับรวยๆเฮงๆครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
ก็เห็นมาหกนาทีเองผมโทรไปถาม
อ๋อ
ติดต่อเข้ามาต่อ ปรึกษาแบงค์หกนาที
อ๋อครับครับ ต้อง งานถ่าย บันทึกภาพไปด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอา นี่ก็ ลูกค้าเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ รับรถเข้าบ้าน ไปใช้งานในธุรกิจนะฮะก็ให้ลูกค้า ยิ่งเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับประสบความสำเร็จในการทำการค้ามากยิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ฤกษ์ดีนะครับ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โชคดีมีชัยครับ ครับผม
ยังไงก็จะ
เดี๋ยว ครับ
ก็จะปรึกษาอยู่เลยนะมีอะไร
ครับ ครับ เพราะยังไงเกิดว่าต้องการเพิ่มเติมหรือว่ามีคนรู้จักก็แนะนำกันได้นะครับ
ครับครับ
ครับผม เดี๋ยวนัดอธิบายวิธีการดูแลรักษาการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับจะได้มีพื้นฐานสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ลองดูครับถ้าติดขัดหรือมีปัญหาในการใช้งานอะไรก็โทรประสานนั้นได้ครับครับไม่ได้ขายแล้วจบกันเลยนะ
เออ
<laughs> ดูแลกันไปเรื่อยๆครับ ครับ
ก็นั่นแหละคุยกันนัดหกนาทีโทรไปหา
ครับ อ๋อโทรหาแฟนตัดสินใจร่วมกันเลยเนาะ
อยู่นั่งอยู่ด้วยกันอยู่ในร้านแล้วออกรถเพราะว่าจะออกรถ
อ๋อ ครับ ครับก็ยินดีมากๆครับ <laughs> ตอนนี้ลูกค้าก็ดู
เออ
YouTube ดูอะไรก็มีหลายที่ละนี่ก็มีทั้งอุดรกาฬสินธุ์ครับ
เออ
หลายๆจังหวัดเลย สระแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็สายดูแลบริการลูกค้าด้วยครับ <laughs> ครับผม โอเคถ้างั้นก็ไม่รบกวนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสแวะผ่านมาเยี่ยมเยียนกันนะครับครับผมขอบพระคุณมากๆครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม